คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงแผนพัฒนาสำหรับประเทศไทยไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ขาดแคลนนะคะแต่ว่าปัญหาน่าจะอยู่ที่ว่าแผนต่างๆที่ร่างขึ้นในแต่ละระดับถูกจุดตรงเป้าหมายหรือไม่และจะเดินหน้าได้ตามเป้าหมายได้อย่างไรคิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะพูดถึงแผนการต่างๆนี่ไม่ได้น้อยเลยใช่ไหมคะอาจารย์สำหรับประเทศไทย
ครับในระบบราชการในระบบรัฐของเรานะครับทำแผนกันเยอะครับจนผมคิดว่าถ้าเรียกแบบ ขำๆนิดๆนะครับอาจจะเรียกว่าเกิดอุตสาหกรรมทำแผนกันเลยก็ได้ครับ
ค่ะที่ว่าอุตสาหกรรมทำแผนหมายถึงว่าแผนเยอะจนเกินไปเหรอคะ
เรียกว่ามีแผนเยอะพอสมควรนะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็คงต้องยอมรับว่ามีหลายแผนที่มีความสำคัญนะครับโดยเฉพาะแผนที่กำลังจะรับฟังความเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามหรือแผนพัฒนานะครับซึ่งเป็นแผนที่สำคัญผมคิดว่าต้องช่วยกันทำให้ดีครับทั้งหมดนี้ก็จะลอง ถ่ายทอดประสบการณ์ที่ผมเคยสัมผัสมานะครับว่าทำแผนอย่างไรให้มันเกิดขึ้นได้ดีครับ
แต่สำหรับวิกฤตที่เกิดขึ้นอย่างโควิด สิบเก้า น่าจะเขย่าแนวทางการทำแผนต่างๆพอสมควรใช่ไหมคะ
ครับมันก็ชี้ว่ามันมีหลายสถานการณ์นะครับที่มันคาดเดาได้ยากนะครับเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแผนที่เป็นแผนอีกแผนหนึ่งของประเทศไทยคือแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับก็เพิ่งมีการปรับมาเมื่อไม่นานนี้ครับทั้งวันนี้นะครับเราจะคุยกันว่าประเทศไทยมีแผนหลายชั้นเหลือเกินนะครับแผนระดับสูงที่สุดก็คือแผนระดับที่หนึ่งคือแผนยุทธศาสตร์ชาติครับแผนนี้มีฐานะคล้ายๆกฎหมายด้วยซ้ำเลยนะครับว่าต้องทำตามนะครับระดับรองลงมาก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคือแผนของสภาพัฒน์นะครับแล้วก็ยังมีแผนที่เรียกว่าแผนแม่บทครับมีแผนที่เรียกว่าแผนปฏิรูปครับที่ถือเป็นแผนระดับที่สองนอกจากนี้ก็มีแผนระดับที่สามคือแผนกลยุทธ์แผนปฏิบัติการอะไรต่อมีอะไรอีกจำนวนหนึ่งตลอดจนสิ่งที่ไม่ได้เรียกว่าแผนแต่มีฐานะคล้ายๆแผนนะครับก็คือพวกโรดแมปต่างๆครับทั้งหมดนี้ในระบบของรัฐไทยนะครับก็กำหนดไว้ชัดว่าแผนสูงสุดจะต้องเหนือกว่าแผนอื่นแล้วแผนที่อยู่ข้างล่างนะครับต้องทำตามแผนข้างบนห้ามขัดแย้งต้องสอดคล้องกันครับทั้งหมดนี้ก็เป็นจุดที่ผมคิดว่ามันอยู่ในระบบราชการไทยเพราะฉะนั้นต้องหันมาดูกันว่ามันได้ผลดีมันทำให้เกิดประโยชน์จริงแค่ไหนครับ
ค่ะ แต่คำถามน่าจะอยู่ที่ว่าวางแผนแล้วนำไปปฏิบัติได้จริงหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับส่วนใหญ่คนก็จะล้อเลียนกันว่ามันเป็น planning หรือเปล่าแผนแล้วมันนิ่งหรือไม่นะครับ <laughs> จริงๆแล้วการทำแผนมีประโยชน์นะครับแต่ก็เกิดข้อถกเถียงในวงการวิชาการเหมือนกันว่าประเทศที่ใช้ระบบเศรษฐกิจเสรีนะครับอย่างประเทศไทยทำไมต้องทำแผนประเทศสังคมนิยมส่วนใหญ่วางแผนจากส่วนกลางคำว่าวางแผนจากส่วนกลางจึงต้องมีแผนนะครับอย่างเช่นประเทศจีนที่เรียกว่าเป็นสังคมนิยมแบบใช้กลไกตลาดก็ยังมีแผนอย่างจีนทำแผนออกมานะครับคนก็จะติดตามให้ความสนใจเพราะมันจะออกมานำไปสู่การปฏิบัติที่ค่อนข้างเป็นจริงเลยนะครับ ในระบบเศรษฐกิจแบบตลาดนะครับอย่างสหรัฐอเมริกาถ้าเราลองนึกดูเราเคยได้ยินแผนสหรัฐอเมริกาแผนอังกฤษหรือไม่เราจะไม่ค่อยได้ยินกันนะครับเพราะประเทศเหล่านี้พัฒนาไปโดยใช้กลไกตลาดครับแต่ผมก็คิดว่า ถึงจะใช้เศรษฐกิจแบบตลาดการมีแผนยังจำเป็นอยู่โดยเฉพาะแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินะครับถือเป็นแผนสำคัญของประเทศไทยกำหนดทิศทางหลักๆกำหนดทิศทางนโยบายนะครับและประสานการทำงานของหน่วยงานของรัฐซึ่งบางครั้งไม่ค่อยประสานกันเท่าไหร่การมีแผนจะพอมีประโยชน์อยู่ครับและในอดีตแผนสภาพัฒน์นั้นเกี่ยวข้องอย่างมากกับเรื่องโครงสร้างพื้นฐานว่าจะลงทุนอะไรไม่ลงทุนอะไรเพราะฉะนั้นแผนพวกนี้มีความสำคัญอยู่ครับ
คือจะว่าไปประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ขาดแคลนแผนแต่ว่าจะทำอย่างไรถึงจะไม่ให้แผนที่วางไว้ไม่ล้มเหลวคะ
จริงๆมีหลายปัจจัยนะครับแต่ว่าประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่ผมรู้สึกก็คือการทำแผนส่วนใหญ่ติดกับความกลัวอยู่ห้าเรื่องครับ ผมคิดว่ากลัวเกินไปที่จะระบุปัญหาที่แท้จริงเพราะฉะนั้น มีอะไรก็จะระบุไว้เลี่ยงๆนะครับเช่นไม่ค่อยยอมรับว่าหลายเรื่องที่ทำมาไม่ค่อยสำเร็จพูดง่ายๆก็คือล้มเหลวจะไม่ค่อยมีแผนไหนที่ในบทเกริ่นนำจะกล้าพูดอย่างนี้ชัดๆนะครับ และแผนจำนวนมากครับกลัวที่จะมีโฟกัสที่ชัดเจนโฟกัสแปลว่าแผนนั้นต้องเลือกว่าจะทำอะไรและที่สำคัญไม่น้อยกว่าจะทำอะไรก็คือเลือกว่าจะไม่ทำอะไรนะครับการเลือกไม่ทำอะไรจะขัดใจคนหลายคนเพราะเขาอยากให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแผนของไทยมันจะมีเรื่องต่างๆเต็มไปหมดแล้วสุดท้ายมันหาโฟกัสไม่ค่อยเจอครับ นอกจากนี้ครับมีความกลัวที่จะเน้นผลลัพธ์จึงเน้นแต่กระบวนการนะครับว่าจะทำอย่างโน้นว่าจะทำอย่างนี้สุดท้ายบางแผนก็มีตัวชี้วัดปลายทางอยู่บ้างแต่ไม่ใช่ทุกแผนเป็นอย่างนี้นะครับ กลัวที่จะใช้ยาแรงแต่ว่าได้ผลเพราะการใช้ยาแรงนะครับแปลว่าพยายามจะแก้ปัญหาถ้าเกิดแผนของไทยไม่ยอมรับอย่างชัดเจนว่ามีปัญหาตั้งแต่ต้นก็จะมาใช้ยาแรงคงใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะใช้มาตรการเดิมๆเพราะฉะนั้นแผนอยากจะไปไกลแต่มาตรการก็จะออกมาคล้ายๆเดิมไม่ให้ขัดใจใครทั้งหมดนี้สะท้อนครับว่าความกลัวที่สำคัญที่สุดคือความกลัวอย่างที่ห้ากลัวที่จะขัดใจคนโน้นขัดใจคนนี้ขัดใจหน่วยราชการอื่นขัดใจภาคเอกชนขัดใจประชาสังคมมันจึงออกมาหาทิศทางไม่ค่อยเจอครับประสบการณ์ส่วนตัวนะครับถ้าไปดูแผนประเทศอื่นผมคิดว่าแผนไม่ต้องมีมากดูเหมือนประเทศไทยน่าจะมีแผนมากเกินไปนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะแผนระดับล่างๆบางครั้งทำแผนเพื่อไปทำแผนต่อและไปทำแผนต่อจนเข้าใจผิดว่าทำแผนคือทำงานทำงานจริงๆมันต้องทำให้เกิดดอกเกิดผลกับประชาชนสัมผัสได้นะครับและจะทำทั้งทีอย่าไปติดกับความกลัวทั้งห้าอย่างที่พูดมาการจะไม่ติดกับความกลัวแปลว่าแผนต้องระบุปัญหาที่ชัดนะครับ สร้างฉันทานุมัติได้คมชัดแล้วก็ลึกก็แปลว่าต้องมีข้อมูลพื้นฐานที่สนับสนุนว่าประเทศกำลังมีปัญหาใหญ่ต้องเร่งแก้นะครับตั้งเป้าก็เป้าสำคัญสำคัญไม่ต้องเยอะให้มีโฟกัสชัดเจนแล้วต้องมีกลไกติดตามประเมินผลหาคนรับผิดชอบให้ได้ถ้าแผนสำเร็จก็จะให้รางวัลคนได้ถ้าแผนไม่สำเร็จก็จะได้รู้ว่าไปกระตุ้นตรงไหนให้ทำงานต่อได้ครับถ้าไม่มีแบบนี้ก็จะไม่สำเร็จถ้าอยากให้สำเร็จก็คงต้องทำแบบนี้นะครับ
ค่ะฟังดูเหมือนกับควรจะลดในเชิงปริมาณแล้วก็หันมาให้คุณภาพกับการวางแผนที่วางไว้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับประเทศไทยนะครับต้องระวังนะครับอย่าให้กลายเป็นประเทศแห่งอุตสาหกรรมทำแผนมันกลายเป็นต้นทุนของระบบราชการทำแผนหนึ่งก็ต้องคอยอธิบายว่าไปสอดคล้องกับแผนอื่นอย่างไรนะครับแผนไม่ต้องมีมากแต่ขอให้มีคุณภาพอย่าไปติดกับความกลัวครับแล้วการจะทำอย่างนั้นได้แปลว่าต้องศึกษาให้ดีปรึกษาหารือนะครับคนอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกันแต่สุดท้ายถ้าเกิดทำได้ดีคนจะยอมรับว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องใช้ยาแรง ตอนหน้านะครับจะขออนุญาต ลองวิพากษ์วิจารณ์นะครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามดูครับว่าเป็นแผนอย่างไรกันครับ
เอาละค่ะก็คงต้องมาติดตามกันนะคะว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติของไทยฉบับที่ สิบสาม ที่วางไว้มาถูกทิศถูกทางได้ขนาดไหนและควรจะเดินหน้าอย่างไรค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ